สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวบกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวบกเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเคยได้ยินและเคยได้ทานแล้วค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ รสชาติของเขาก็จะคล้ายๆเหมือนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ แต่จะมีทีเด็ดตรงที่น้ำยำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนหน่อยนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ เราจะเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้เป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ พอกระเทียมของเรานะคะ เป็นสีเหลืองสวยดีแล้วนะคะ ประมาณนี้เราก็ดับแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ไปต้มน้ำนะคะ เพื่อที่จะลวกเส้นค่ะ เส้นที่เราใช้นะคะ จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ ลวกให้เขาสุกเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้ซื้ออะไรมาก็แล้วแต่พยายามลวกทำความสะอาดนะคะ ป้องกันเชื้อป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่ติดมาเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เส้นของเราก็สุกแล้วค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะ เดี๋ยวเส้นเละนะคะ เราก็จะตักขึ้นนะคะ พักให้เขาสะเด็ดน้ำสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากเรานำเส้นใหญ่ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำกระเทียมเจียวที่เราทำเมื่อกี้ละค่ะ มาใส่ราดลงไปบนเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วิธีนี้จะทำให้เส้นใหญ่ไม่พันไม่ติดเป็นก้อน แล้วเส้นใหญ่ของเราก็จะมีความหอมของกระเทียมเจียวด้วยค่ะ ตัวเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนอื่นกันต่อเลยค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะลวกเนื้อสัตว์ของเรานั่นเองค่ะ เนื้อสัตว์ของเรานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราชอบเลยค่ะ จะใส่หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะคะ แต่ตอนนี้ที่บ้านปุ๊กมีลูกชิ้นค่ะ ก็จะใส่ลูกชิ้น ไส้กรอก หมูยอ แล้วก็ปลาหมึกกับกุ้งนะคะ เดี๋ยวจะใส่พวกของที่เป็นลูกชิ้นพวกนี้ใส่ไปก่อนนะคะ ส่วนกุ้งกับปลาหมึกปุ๊กจะลวกไว้ที่หลังค่ะ เพราะว่าต้องการให้ปลาหมึกกับกุ้งสุกแบบไม่ต้องเยอะมากนะคะ ให้เนื้อเขาเด้งกรอบหวานค่ะ ถ้าใครชอบเนื้อหมูเนื้อไก่ก็สามารถใส่ไปได้ตามใจชอบเลยนะคะ เนื้อสัตว์ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอะไรใส่อะไรได้หมดเลยค่ะ หลังจากที่ลวกทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นนะคะ พักให้เขาสะเด็ดน้ำรอให้เขาเย็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดและขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือน้ำยำของเรานั่นเองนะคะ น้ำต้มสุกค่ะ ตามต่อด้วยน้ำปลานะคะ เพื่อนๆก็กะรสชาติเอานะคะ ใครชอบรสแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผงชูรสนะคะ ใครชอบมากใส่มาก ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ มะนาวค่ะ รสชาตินะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ด ชอบเปรี้ยว ชอบเค็ม ชอบรสชาติแบบไหน ปรุงเอาตามใจชอบเลยนะคะ ที่ปุ๊กทำอยู่นี้ทานประมาณสองคนนะคะ แล้วก็เหลือเล็กน้อยเผื่อไว้เติมค่ะ หลังจากใส่น้ำปลามะนาวน้ำตาลเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่รากผักชีลงไปค่ะ ตามต่อด้วยกระเทียมนะคะ พริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูจะใช้เป็นพริกเขียวนะคะ แล้วก็มีพริกสีแดงติดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีสีสันนะ ไม่งั้นมันจะเขียวเกินไปนะคะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ แล้วก็ใบหอมด่วนหรือว่าใบสะระแหน่นั่นเองค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังเพิ่มความหอมด้วยผักชี ปิดท้ายด้วยผักชีใบเลื่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำทุกอย่างไปปั่นให้เข้ากันค่ะ พอปั่นทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาตินะคะ ขาดรสชาติไหน ขาดรสยังไงก็สามารถเติมได้ตามใจชอบเลยค่ะ เอาที่ถูกใจถูกปากเรานะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำยำของก๋วยเตี๋ยวบกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ของเราก็เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยำ แล้วก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ เส้นของเรา แล้วก็จะมีเป็นบรรดาพวกผักสลัดนะคะ ต้นหอมผักชีต่างๆนานาพวกนี้นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เยอะแยะมากมายเนาะ ตามต่อด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ไปค่ะ ไปจัดใส่จานกันนะคะ อันดับแรกเลยนะ เราก็จะใส่เส้นใหญ่ลงไปในจานนะคะ ใครกินเยอะกินน้อยยังไงก็ตักกะเอานะคะ ปริมาณก็แล้วแต่คนทานเลยค่ะ ทำทานเองจะใส่เครื่องเยอะแค่ไหนก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ หลังจากเราใส่เส้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักสลัดกันค่ะ ผักสลัดที่ปุ๊กใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น กรีนโอ๊กนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มี green oak red oak นะคะ ก็ใช้เป็นผักกาดหอมหรือเป็นผักสลัดอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบค่ะ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ผักกาดหอมก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ใส่เยอะก็หอมนะคะ ตามต่อด้วยแครอทค่ะ ตามต่อด้วยผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็ปิดไปครึ่งจานแล้วนะคะ ผักค่ะ คราวนี้เราก็จะมาจัดพวกตระกูลเนื้อสัตว์หรือว่าพวกเนื้อต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเต็มเหนียวเลยค่ะ ทำทานเองนะคะ ไม่ต้องหวงเครื่อง อัดไปให้เต็มๆเลยเยอะไม่เยอะแน่นไม่แน่นตอนนี้ไม่มีที่จะวางแล้วค่ะ เครื่องของเราแน่นมากเลยเนาะ เหลือที่ไว้นิดนึงนะคะ เพื่อกระเทียมเจียวของเราค่ะ กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ นำมาใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้หน้าตาก๋วยเตี๋ยวบกแล้วนะคะ ไปทานคู่กับน้ำยำนะคะ แค่นี้นะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยำก็ราดไปตามใจชอบเลย ใครชอบแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำก็ราดไปได้ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วไปพบกันคลิปหน้าค่ะ ดูกันค่ะว่าคลิปต่อไปปุ๊กจะทำอะไรให้เพื่อนๆทาน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ